ไปครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี สวัสดีครับพี่น้องผมกับบ่าวมีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง พาพี่พาน้องไป เอาหนูตัวเดียวเนี่ยพี่น้องสองเดือนแล้วแต่ว่าเป็นบักกิโลอะเดี๋ยวบ่าวมีเอามาสั่งให้เบิ่งพร้อมเลยครับเด้อขันใด เดี๋ยวเสียวมาสั่งให้เบิ่งว่าตัวไหนตัวใหญ่ส่ำใด มองเก้ามองเดียวไม้เดียวพี่น้องบ่ได้ไปเอาหลายมองพร้อม ไปลุยกันเลย หลังจากนั้นก็ตลาดแตกกันต่อเลยพี่น้องผม ไป ชุดตามใจ เอฟ ซี พี่น้องมื้อนี้ ได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งอย่าว่ากันพี่น้อง ได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งอย่าว่ากันแค่มันมีหมายเดียวตอนเนี่ย ที่มีหนูนอกนั้นดับเบิดบ้ามีกล้าบอกเลยว่าดับเบิดดับเบิดพี่น้อง เราได้บ่ได้ก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเดียวแต่ว่าบ้ามีว่าต้องได้อะมันก็ขวดอยู่ประจำ นอกจากน้ำอ่าน้ำสิเบิดอยู่สาน่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันอาจจะบ่มา ก็แค่นั้นเอง ไปลุย ผู้ใดมานอนพี่น้อง ผู้ใดมานอน เป้าหมายของเรากันเป้าหมายของเรากัน โอ้ย บ่เห็นตัวพี่น้อง ไปใส่วะ โอ้ยเมื่อนั้นง่อยโตดโปดอยู่พี่น้อง แล้วก็มีของใหม่ๆเลย เรียบร้อยพี่น้องผมเข่ากองเข่าเข่ากองเข่าแต่ว่าบ่เห็นตัวมาสวยโพดคือ เข่ากองเข่าบ่เห็นตัวมาสวยโพดคือพี่น้องเข่าเจียงเลยแต่ว่ากับเหล็ก กับเหล็กบ่เข่าเลยนั่นอันนึง เสียกเห็นอยู่นั่น นี่อันนึงอยู่นี่ มันดีดซี่หาเทียแล้วนะครับเนาะถือหางขาดก็ถือแล้วแต่ว่าถามว่าหนูไปใส่อยู่นี่ขวดคว้างเขามาเต็มนี่อยู่นี่ รุ่นกันอีกพี่น้องผมมันสิกล้าเกินว่ามั่งโพ่นอยู่บ่คนเย็น ไปตะลุยตลาดแตกกันต่อ บ่ได้มือนี้ได้มือหน้าก็ละบ้ามีให้สัญญา มันอยู่หน้าครับ ป่านนี้มันสิไปใส่หลอดมือนั้นบ้ามีมาแจ้งก้อนนี่พูดที่ว่าเอามาหาหนูสอดแจ้งคือได้บ่แม่นพี่น้องผมมือนั้นบ้ามีมาแจ้งก้อนนี่ นั่งตรวจปวดอยู่กองเขานั่นบ้ามีบ่จักกับเหตุเกินศูนย์ตัวบักใหญ่หนึ่ง ไปพี่น้องผมกลับไปตะลุยตลาดแตกกันต่อเลย น้องว่าอีหยังพี่น้องว่าอีหยัง ติดบ่วงอยู่กลางให้หน้ากะติด เป็นแปลนจังสิแต่ว่าก็บ่รอดบ้าวมือบ้าวมือบ้าวมีไปได้เพราะหยังเพราะว่ามันมีเข่าเห็นบ่มันมีห่วงเข่าแล้วก็มันเป็นหกหกจังสีนะมันเป็นคว้างมันเป็นคว้างมาจังสีนี่ นี่เห็นบ่คว้างมาจังสีนี่ นี่ บาดบ้าวมีกระดักไว้นี่เลยนี่เออนี่บ้าวมีดักไว้นี่เลย ถือกเสยพี่น้อง นี่แหละบางครั้งเฮามีประสบการณ์เฮาอาศัยว่าสิ่งที่เฮาฮู้เฮาก็ได้ไปติดตามเต็มๆอยู่ที่ วาย ทีช่องอีสานบ้านข่อยเองเด้อพี่น้องเด้อ วาย ทีช่องอีสานบ้านข่อยเองบ้ามีก็สิเอาลง Facebook ให้เบิ่งพร้อมแล้วพี่น้องครับบุญมีซิตี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องผมหลังจากที่เฮาไปล่าหนูบ่ได้แม่นบ่ มันก็มีโพ่นเดียวเนาะพี่น้องเนาะไม้เดียวมันบ่แม่นหลายไม้ ท่วมก็จังได๋บ่ท่วมก็ได้บ้ามีบ่ซีเรียสแบบนี้ตื่นเต้นเร้าใจพี่น้องผมคันอดบ่ได้มื้อใดเอาแมคโครไปจกคอมันออกมาพี่น้อง ครับ หลายบ่ คอยสิไปอยู่สาวหน่วยลุมผุนบ่แดนเขาเจ้าผุน ไปไปต้องคุ้มแล้วเอาบ่วงไปยักสาวหลังแล้วก็ หวังว่าสิมานเอารวดแล้วมันสิได้ก็ซั่นบ่ได้กินเด้ มันไกลเฮาก็ต้อง ข้าวมันไก่ ไข่มดแดงนี่เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งครับตลาดย่อมๆเพิ่นเอาบักปามมาขายก็มีเด้อพี่น้องเด้อเป็นมะปราม แม่นบ่วะ นี่
จนว่าอันกะละมังสิแตก
เขาเอิ้นอีหยังบ่นี่
บ่มีเนี่ย
บ่นบักปามบ่พี่น้อง หอมอยู่ดิกินก็หอมอยู่อันนี้อีหยังครับนี่ ข้าวปุ้นสุดละ
ยี่สิบบาท
สิบมื้อเช้า
ยี่สิบ
เฮ้ยสิบว่าหันน่ะ
ตัวละยี่สิบบาท
เก่งตายแล้วอ้าวอันนี้กูยัดให้หลายๆนี่
อืม ครับพี่น้องผมเพิ่นว่าเพิ่นยัดให้ได้หลายแต่ว่าบ่บ้ามีกับว่าทันหูรสชาติคือเก่าหั่นล่ะมันก็ดูจะแม่นทอดอีหยังไม่คนเบิ่ง เดี๋ยว ตามพี่น้อง จะแม่นทอดอีหยังเนาะพี่น้องเนาะไม่เฮาเบิ่งเฮาก็บ่กล้ากินล่ะคันเฮาบ่ซิมซะก่อน อืมแบบนี้กินก็เขาโคตรแซ่บลูกน้องลูกน้องโคตรมักเลย ไปหาผมแม่นิ้วเฮา แต่ก็มีหมก มีหมกไก่ หมกไก่ทอดไม่ไหมทอดจวดจวด จำมันกัน นะทอดจวดจวดผัก บายแห้งบ่ได้ บายแห้งบ่ได้ว่าสดกรอบบอกบุ้งว่าตัวตนของเขาว่าสดและกรอบเนาะครับเนาะ สดและกรอบเป็นเขาเรียกว่าปลูกแบบออร์แกนิกให้มีตาหากโป่งออกมา ให้มีตาหากโป่งออกมา ปลูกแบบบ่อยู่ในขี้ดิน แล้วล่ะผักลอยฟ้าอ่ะเดี๋ยวเขาถ้าเบิ่งเงามันน้ำกันหลังจากที่มันซื้อแล้วเขาสิเบิ่งเงามันน้ำกัน เบิ่งเงามันเบิ่ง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 เป็นจังไดพี่น้อง กินได้ฮอดหาก นี่หากมันปลูกแบบลอยฟ้าว่าซั่นเพิ่นว่าบ้ามีกับบ่ฮู้เนาะครับเนาะ
บ่มีบ่ไปเบิ่งเสือก็เลยบ่ฮู้
ไปตัวไปกับพากันขับรถสองสามีพันยากตวงเด้งดวงเด้งไปพี่น้องผม เอาอันนี้เขาเฉียบเนาะครับเนาะ อืม เอาเขาเขาจี ห้าบาทเด้อครับเด้อปานอันแบบว่าบ้ามีให้บอกราคาน้ำเนี่ยละปั้นไอ้ปั้นละหาพี่น้อง ปั้นละหาคันได้ใส่กับไก่ทอดไปนิ้วก็อิ่มพอดี ไก่ตัวปลาแดก อืมไก่ตัวปลาแดกไปยิงหนูบ่ได้เพิ่นมาเลาะตลาด เอ้ยมันก็คงแม่นครับ
กูมือไร
เหลือตัวเดียวขอรอเท่านั้นเดียนคันแม่นได้ก็คือแล้วเลยจบเลย
ก็บ่มี
ก็ใจภาวนาว่ามื้อใดท่วมก็สิได้มื้อใดบ่ท่วมก็บ่ได้ จังใดพี่น้องกล้วยหอมเขียว
ไปนอนเฮ็ดหามนอนอยู่พุ่น
กล้วยหอมเขียว ข้าวกำผักใส่ลาบ ผักกินกับลาบ ผักใส่ลาบผักกินกับลาบพี่น้อง มะระขี้นกอันหาอย่างยากก็มีเด้อครับ อันนี้เฮาที่เฮาบ่คิดว่าเฮาสิพ้อเฮาก็พ้อเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่คิดว่าเฮาสิพ้อเฮาก็พ้อ อันนี้ก้อยกันสดๆให้เห็นเลย ครับ ก้อยปลาดุกก้อยสดๆให้เห็นเลยครับเจ้านี่ ให้บ่งบอกถึงความว่ามันสดขนาดใดพี่น้อง เบิ่งเอา ที่เรียกที่เรียกว่าสิเอาที่เรียกว่าสิเอาซุปบักเขีย ที่เอาก้อยปลาดุกเราเรามักแบบใดหนอคุณยาย เรามักแบบนี้หรือแบบนั้น เอา ไหนไหนก็ได้ไหนเอาอันนี้ละนะครับศพหนึ่ง อ่าเอาศพหนึ่งมีเงินจักบาท จกออกไป มีเงินอยู่จักบาทจกออกไปโอ้ เศร้าบาทพอดีไม่เงี้ยนี่นี่สิ ได้แค่สิบบาทเท่านั้นเจ้าของผมศพหนึ่ง สมพักก็มีให้ไปกินกับเนาะครับเนาะอ่ะครับว่าให้ไปกินกับคือสิบบาทพี่น้องอย่าไปคิดเด้อครับเด้อของกินกับมี ไปพี่น้องถ้าเอาอันนี้เอาไปคุณแม่มารีทองของเฮาเนาะครับเนาะ เอาไปคุณแม่มารีทุกเช้าวันอังคารมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบครับ สิบเอ็ดเบิดมื้อเนาะครับเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ฟรีดิบาทวันที่สิบเอ็ดเมษายนพี่น้องผมต้อนรับสงกรานต์เนาะครับเนาะมาจับจ่ายใส่สอยกันไปบริการ ขอบคุณหลายๆครับ บักนาว เขาหัวงอก ไก่ต้ม เดี๋ยวก็เบิดดอกพี่น้อง ซุ่มมาตั้งกรุงเทพกินเหล้าเหย้าเมื่อคืนนี่บ่ท่านลุก เห็ดขอนขาวคันบ่เคยเห็นละเบิ่งเอา เอ้ยมีผักหวานมีไข่มดแดงเข้าไปหั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ บักหอยจูบย่ายดำ บักหอยจูบย่ายดำบักมี่
นี่หมกเขียดนางโมตั้งไฟ
อันนี้ หมกเขียดอีโมโอ้ยน่าเสียวอันนี้ซับไปตอนยืนบ่
บ่เลยก็ฟักมันมวนใส่ตำใส่ฟักกัวผักเสียผัก
ฟัก ซับว่ามุนใบมวยผู้ใหญ่โอ้ ลืม
เขียดอีหมัวเด้
ลืมคุณแม่มาลิเลย
ค่าค่ะค่าค่า
ข้าแกไปต้มไปแกงไป
ค่าใส่ต้มไก่ใส่ต้มเขียดน้อยก็ได้ใส่หยังก็ได้
เบิดเท่านั้นครับ
มาแล้ว มัดละสิบบาทใหญ่ๆนี่
ปานใดฟรีอย่าไปปลูกถกคู่มือข้าบ้ามีถึงบอกว่าให้เพิ่นปลูกขายแน่เพิ่นปลูกขายแน่พี่น้องอุ้ยบักกวากก็มี
ปานใดพี่ ประกอบก็มีเด้อพี่น้องผู้ใหญ่อยาก
ไผบ่เคยกินบักกวากยามแล้งก็ได้แต่ก็ต้องได้กินล่ะพี่น้อง อืม พูด
ไม่ใช่
ของน้องเม่กุ้ยช่ายเจ้าเดิมเจ้าเก่าแซ่บไปได้สูตรมาตาทางกรุงเทพกรุงไทยพุ่นเด้พี่น้องบ่นว่าอยู่ซื้อไปอ่านเนี่ยเพิ่นสิมาทอดเอาโลดเด้เพิ่นต้องมีประสบการณ์มาก่อน
แซ่บแซ่บ
ครับเพิ่นต้องมีประสบการณ์มาก่อนจังสิทอดได้แบบนี้บ้ามีเคยลองแล้วเอาแป้งมาทอดคือ
เป็นไงแข็งว่ะ
คือจังกินทานนี่พี่น้อง คือจังกินทานสารภาพตามตรงเลย อันนี้ของผู้ใดของคุณแม่ใบดอกนี่คันสิมา คันสิมาลักษณะแนวนี่ อุ้ยแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ๋ย แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ๋ย อืม ซาบาทปานใดฟรีพี่น้องไข่มดแดงเต็มเลยเดี๋ยวอยากให้เห็น ไข่มดแดง ไข่มดแดงว้าว ว้าวพี่น้องโอ้ มามามา ว้าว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  ไข่มดแดง ตะการตาพี่น้องผม บักตูม บักตูมก็มี บักตูมก็มีพี่น้องเอาไปต้มบ่ายเขา เขามันเป็ดเขามันไก่
บ่เอารถอันยับรถยับรถยับรถ
ขัดใส่ล่างมาแนวนี้ต้องเฮาต้องคิดว่าเฮาฮู้กันพี่น้อง
ให้เพิ่นเอาออกซะก่อนจังได้ยืน
ไปจ่ายเงินไป
สายมันออกบ่ได้มันบ่มี
เศร้าแม่นบ่ เอา จังเอาอีกมันเบิด เดี๋ยวยางไปเฮียนเอามาให้ เออมันเบิดซ้ำนี่ เอาใส่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาทำมาลุ้นน้ำกันว่าเป็นอีหยังมันสิได้ปิดคลิปนี่พี่น้องโอ้ยถ้าพุ่นบ่ทันได้ไป เฮาสิได้อีหยัง ให้บ้ามีเดาบ้ามีว่าเป็นหมกกบพี่น้อง อืม เอาเอาเอาลงน้ำกันอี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 หยังพี่น้องว่าหมกกบคักคักพี่น้อง
คืน
โอ้ย ปลาพี่น้อง ปลาค่าเนาะครับเนาะ ว่าแม่นหมกกบบ่แม่นปลาปลาถึกๆพี่น้องก็สิประมาณ สามบาทก็กินได้ห้าสิบร้อยหนึ่งธรรมดาไปนี่แหละครับผม อืม โลละห้าสิบปานได้ฟรี มีหยังทางพุ่น สามผู้ใหญ่บ้านบ่ท่านมาเปิดเพลงนี่โอ้ยเลาะดีขนาดเว้ย บักฮุ้งสุก บักฮุ้งสุกพี่น้อง ฮุ้งสุกก็ยังมีให้เห็นอยู่เด้ ฮุ้งสุกยังมีให้เห็นอยู่เด้ ซีนยังเหมือนเดิมนะคุณแม่เนาะ
เหมือนเดิมจ้าเหมือนเดิม
แม่ไอ้นี่ของเฮา
สามร้อยกับสองเก้าคือเก่า
สามร้อยกับสองสาวคือเก่าแม่อัน
แม่พร
แม่พรบ่บ่แม่นแม่ปิงปองเดี๋ยวนี้ผู้ผู้ใดว่าแม่ปิงปองนี่บ่ถือบ่ต้องนะครับแบกกระดินที่สุดยอดของเฮาพี่น้อง
ปิงปองกับบ้านโลด
ลาบแม่พรเดี๋ยวครับไปขอเงินแม่มาเอาไปลาบแน่นอนล่ะ
อันนี้สองเก้า
กินไล่ก็โอ้สองเศร้า
สามร้อยแม่น่ะ
มันลาบได้เบิดคู่หมองนั่นล่ะพี่น้องมันลาบได้เบิด ครับ ขอเงินแม่ล่ะครับบ่ขอบ่ได้เนาะครับเขียงเนื้อแม่พรพี่น้องผม บ่เอาบีน้องพรมาขายแน่ ครับทุก เอาตะพีหัวมาขาย ทุกวันอังคารพี่น้องผมจะเจอเคียงเนื้อแม่พรคันมือเพิ่นผลิตท่านลูกชิ้นแท้จากเนื้องัวที่เพิ่นจำหน่ายนี่ก็ได้กินลูกชิ้นแท้กันพี่น้องผมร้อยเดียวปานได้พี่ อ่า อะครับผลิตภัณฑ์ของเพิ่นก็มีหลายอย่างอยู่แต่บางครั้งมันเฮ็ดบ่ทันกับมันเบิด นะครับเนาะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่พี่น้องต้องเอาต้องได้เนาะพี่น้อง อันนี้อยากได้ก็ เกี่ยวข้าวดอยจังเอาบ่ได้บ่
<laughs>
เกี่ยวข้าวดอยจังเอาบ่ได้
ได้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 
ได้คือกันอุ้ยขี้นูนพี่น้องผม ตลาดน้อยๆนี่มีทุกอย่างเลยเจ๊บ่เอาขี้นูนบ่ ท่านถือถามหาคักๆบ่เอาไปใส่เบ็ดบ่นี่ พี่น้องว่าอีหยัง พี่น้องว่าอีหยัง ยัว ยัวยัวอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวถ่ายรูปซื้อดอกหลาซื้อพร้อมเด้อ
ครับ
เอ้ยรูปรอ
ครับขอบคุณครับ
ซื้อเก้าอี้มานั่งถ้วยละยี่สิบบาท
ถ้วยละยี่สิบบาทปานได้ฟรีคุณแม่
หวายปานได้ฟรี
แต่ว่าอันนี้บ่แม่นปานได้ฟรีเด้บ้ามีคาดว่าประมาณสามร้อย สามร้อยแล้วอยู่นี่ขี้หมูขี้หมาก็ได้ มันหากินยากเนาะครับเนาะ สิ้นหลอดก็มีพี่น้องเฮ้ย
แม่แม่ถ้วยละเช้า
สิ้นหลอดไก่ดำ
เอาไปทอดเอาทอดอยู่ในที่ ตำแก้วขึ้น
ไก่แก่บ่มีแตะไก่ปลาเนาะครับเนาะ อืมโอ้แต่อ่อนซ้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูไอ้นี่หน่อย พี่น้อง กินนู่นเราไปเฮ็ดจังไดเอาบ่นี่ กินนู่น โอ้ไต้เอาบ่ครับ ซบละห้าสิบบ่ครับ สี่สิบโอ้ย คิดว่าห้าสิบพี่น้องสี่สิบบาทปานได้ฟรี ซัวเพิ่นสิไปไต่ซัวเพิ่นสิไปขุดเนาะครับเนาะอืม กินนู่น นับว่าน่าสนใจครับ
สัมผัสดีเนาะ
สามสามสิบผมก็ถือว่าคุ้มอยู่ที่สามสิบตัวก็ได้ ได้เบิดนั่นล่ะอุ้ยบักตูมมีอยู่บ่ยามนี่บักตูม
นี่แหละเนาะ
เฮ้อเฮ้อยามนี่บ่ยามบักตูมคุณแม่
เออนี่ยามบักตุ่มยามสิเบิดแล้ว
จะขอถามแน่เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะไปเฮ็ดจังไดเอาจังไดตัวเป็น
ไต้เอาซะแล้ว
หมุนเอาจังซี่
เออแล้วมือเขาก็ย่ำขีดดินซ้อนขี้ตมพุ่นแล้ว ย่ำขี้ตมซ้อนก็สิหา
ไปบอกผ่านซื้อมาเอากันหน้าเราสิไปใส่เบ็ดไป
ไปมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิบ่อย
ใส่เบ็ดโอ้ยย้อนลงไปสวบกับรวด มันมักคือหยังนี่ปลาคอใหญ่
แม่น
อีหลี
แม่น
คนมาซื้อน้ำแม่ประจำ
พี่น้องผมขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากพี่เจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ครับครับต้องไปบอกผ่านทื่อให้มาจัดการซะแล้วพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ